บุหรี่ว่ะ
ไม่เสี่ยงกันว่ะ
อืมคนเราเหลือแค่นี้ละ
เป็นไรเปล่าไอเป็นเลือด
เปล่าเปล่าเฮ้ยเฮียเส้นบุหรี่ว่ะ
เออว่ะ
เออเดี๋ยวกูไปซื้อก่อน เฮ้ยครับบุหรี่ห้ามอน
พี่ไม่ขายให้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดค่ะ
ผมให้ราคาสองเท่าเลย
ร้อยหกสิบไอ้หนุ่ม
โอ้กูแน่นอกอ่ะ
เรามาจัดถึงข้าวดีไหมวะ
ไปเลยครับหมอ
จากที่หมอพบว่าคุณเป็นมะเร็งระยะที่สองค่ะ
บุหรี่เป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อร้ายแรงต่อสุขภาพ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
บุหรี่ประกอบด้วยสารเคมีหลากหลายชนิด ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายบุหรี่มีสารเคมีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดค่ะ
สารเคมีในบุหรี่ได้แก่อะไรบ้าง เราไปดูกันเลย
หนึ่ง นิโคตินเป็นสารที่ทำให้เกิดการเสพติดมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง
สองสารทาเป็นสารที่เกิดจากการเผาไหม้ของยาสูบ มีสารก่อมะเร็งหลายชนิด ที่สามารถสะสมในปอดทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้
สาม คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นก๊าซพิษของการเผาไหม้ยาสูบ ทำให้การส่งออกซิเจนในกระแสเลือดลดลง
ฟอร์มอลไดออกไซด์เป็นสารเคมีที่ใช้ในการดองศพ มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ และเป็นสารก่อมะเร็ง
ห้า ไซยาไนด์เป็นสารพิษที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและระบบประสาท
ผลกระทบของการสูบบุหรี่มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย
หนึ่ง ระบบทางเดินหายใจ เพราะการสูบบุหรี่ทำให้เกิดการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ
ภูมิคุ้มกัน เพราะการสูบบุหรี่ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง เสี่ยงติดเชื้อและโรคต่างๆ
สาม สุขภาพในช่องปากเพราะการสูบบุหรี่ทำให้เกิดคราบบนฟันหรือกลิ่นปาก และเสี่ยงเกิดการเป็นมะเร็งในช่องปาก
สูบบุหรี่และข้อควรระวัง หนึ่ง การเสพติด สอง โรคมะเร็ง สาม โรคหัวใจและโรคหลอดเลือด สี่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ห้า ปัญหาสุขภาพในระยะยาว
การเลิกสูบบุหรี่ หนึ่ง ใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทนสารนิโคติน สอง บำบัดพฤติกรรม สาม ใช้ยาในการเลิก
การกลับไปสูบ หนึ่ง หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่กระตุ้นความอยากสูบ สอง หากิจกรรมมาทดแทน สาม ติดตามความก้าวหน้า
ศึกษาปีที่สองทับสองขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มึงกูเส้นบุหรี่ว่ะ
เสี้ยนเหมือนกัน
อยากขำมาก
มารู้ที่ต้องพูด
ผมไปแล้วครับหมอ
จากที่หมอพบว่าคุณเป็นมา เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้มึงเปิดแสง
พฤติกรรมไอ้ ไอ้ยีเปิดแสง อะไร
อันนี้เปิดแสงไหน กูจะถ่ายเบื้องหลังตลกดี
มาอยู่ทาง
เออเออเออ
ใช่ยูโรยูเพ
มาหนึ่ง หนึ่ง
พูดไหม
พูดอะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองขอขอบคุณค่ะ
ขอจบเรื่อง
เอาไปขอขอบคุณค่ะขอขอขอบคุณค่ะ
ไม่ขอจบ
ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย